น้องที่เคารพครับวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ มี นายอำเภอเมืองเลยนะครับ ท่าน พยุงเหล็กดีนะครับ ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรร่วมกับคณะ ชาวบ้านปากหมากกันแล้วก็มีข้าราชการหลายท่านด้วยกันนะครับ มาร่วมตักบาตรที่วัดศรีสุมังคลารามบ้านปากหมากนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็มี ท่านนายอำเภอได้ไปรับเสด็จ พระเทพนะครับ ก็เลยได้มอบหมายให้ ท่านปอาวุโสนะครับท่านแพทองโชติกวีนะครับ ได้มา ร่วมตักบาตรแทนนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็มา ขณะนี้รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสองรักนะครับกำลัง ต้อนรับปอาวุโสอยู่นะครับ ท่านแพทอง โชติกวีนะครับ ก็พี่น้องชาวบ้านปากหมากนะครับทำการต้อนรับอยู่นะครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพร เข้ามานั่ง ภายในศาลา บำเพ็ญกุศลหรือศาลาการประเรียนของเรา
ขณะนี้ท่านปอาวุโสนะครับ
ได้แล้วณขณะนี้
กำลัง ตักบาตรอยู่นะครับ
เพราะว่าทางวัดได้จัด
บาตรด้วยขนมแล้วก็ข้าวนะครับ
เก้าอี้โต๊ะนั่ง ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญเจริญพรเข้ามานั่งด้านใน เข้ามานั่งด้านใน
ลำดับต่อมาก็มีท่านกำนันประจักษ์คุณ
ที่จัดรับรองไว้แล้ว
พันธ์นะครับ จะมาร่วมตักบาตรแล้วก็มีท่านผู้ใหญ่
พระสงฆ์สามเณรก็นิมนต์ขึ้นอาสน์ได้ขอขณะนี้
หมู่ 7นะครับ ท่านผู้ใหญ่เกษมแล้วก็ ผู้ใหญ่หมู่ 3นะครับ
นั่งให้เรียบร้อย ซึ่งขณะนี้ทาง อำเภอ ก็มาแล้ว คณะทางอำเภอก็มาแล้ว ท่านผู้ใหญ่สนอง เชิญมาหาอาตมานิดนึง
ต้มไหนเธอห่อเองท่านตั้งใจมามากไม่ได้มาเลยฝาก ข้าวต้มมาใส่บาตร
ครับ
ใช่ค่ะตอนแรกไม่มีชื่อนายอำเภอ
ท่านปอาวุโสนะครับกำลังบันทึกภาพกับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสองรักนะครับ ขณะนี้กลุ่มแม่บ้านต้อนรับนะครับ ก็ได้ถ่ายภาพ
อ้าวหนึ่งสองสาม
ร่วมกับปอาวุโสและกับปรินนะครับ
เอายิ้มหน่อย
ครับ
เปลี่ยนท่า หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ สวย
เลย
น้องเลขาวันนี้มาตักบาตรร่วมกับชาวบ้านปากหมากด้วยนะครับ น้องเมลนะครับ ร่วมตักบาตร คุณแม่บ้านก็มาร่วมตักบาตรนะครับ ในวันพระวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับ ขณะนี้พระสงฆ์ก็ได้ลงมายังศาลาการเปรียญแล้วนะครับ แล้วก็มีปออาวุโส ได้มา ทักทายปฏิบัติธรรมกับท่าน พระครู ปริยัติมงคลบัณฑิตนะครับ
ก็ขอเจริญพร อีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ เป็นโอกาสอันดีที่วัดศรีสุมังคลารามได้มีโอกาส ต้อนรับท่านปลัด นางสาวแพทองโชติกวีเป็นปลัดอาวุโสใช่ไหมวัดศรีสุมังคลารามบ้านปากหมากของเรานี้
วันนี้พระครูปริยัติมงคลบัณฑิตได้ปรารภธรรม
เป็นที่น่ายินดีและอนุโมทนาในมหากุศลเจตนา
กับท่านปอาวุโสนะครับที่ศาลาการเปรียญวัดศรีสุมังคลารามบ้านปากหมากนะครับ
เป็นอย่างยิ่งแล้วก็ ถือโอกาสมาเยี่ยม
แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุดใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสู่เจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับพระคัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากพวกเจ้ารักษาศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสั่ง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาอิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจโน Bhagavato sāvakasaṅgho, ujusaṅgho, ñāyapaṭipanno purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vā viropitaṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ iddhūpadesavidhinā.
รับเสด็จสมเด็จพระเทพที่สนามบินนะคะ ก็ท่านได้ปลัดอาวุโสนะคะ ได้มาทำหน้าที่ในวันนี้แทนนะคะ ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องให้รับทราบนะ ตอนนี้ก็ไปรอรับเสด็จอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าสำนักงานใช่ไหมคะท่านรอง วันนี้ทั้งบุคลากรก็เลยต้องแบ่งแยกช่วยกันปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็มาทำกิจกรรมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม พลังบวรก่อบุญเกื้อหนุนคนเมืองเลยนะคะ ซึ่งโครงการตรงนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ได้นำเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นโครงการที่ทำร่วมกันนะคะ ระหว่างทั้งสถาบันศาสนานะคะ ทั้งทางราชการและก็ทางพี่น้องประชาชน โครงการนี้นะคะ กิจกรรมเรากำหนดให้มีขึ้น เช้านี่จะเป็นทำบุญตักบาตรนะคะ ตักบาตรเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะได้นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ที่พระคุณเจ้าได้
ศึกษาปฏิบัติ
เป็นนักศึกษา
เป็นข้าราชการหรือยัง
ยังค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงาน
อ๋อ ฝึกงานกี่เดือน
ฝึก 4 เดือนค่ะ
ใกล้จะหมดแล้วยัง
อีก 2 เดือนค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านหนูอยู่หนองหินค่ะ
อ๋อ ใกล้ๆ นี่เอง
กิจกรรมสุดท้ายก็คือเรื่องของการทำฝาย
ก็เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองเลยที่จะต้องเข้าประกวดในเป็นผู้ใหญ่ครับ ตั้งแต่วันนั้นผมกลับมาวันนี้สภาพหมู่บ้านบ้านป่าก็ยังมีความเป็นระเบียบ มีความสวยงามอยู่นะครับ พืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้ก็เติบโตก็สวยงาม แล้วก็มะละกอก็ให้ผลแล้วนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับว่าบ้านเรายังรักษามาตรฐาน รักษาคุณภาพของการพัฒนาหมู่บ้านไว้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ต้องขอบคุณมากๆ นะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีหลายหมู่บ้านนะครับ หลังจาก ถ้าท่านผู้ใหญ่สนองได้รางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมในระดับจังหวัดแล้วเนี่ยน่าจะมีหลายบ้านที่จะมาดูงานที่บ้านปากหมาก นะ ก็ผมได้คุยกับ ผู้เกี่ยวข้องนะครับอาจจะเป็นคณะกรรม
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
หลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มี ร่วมรับประทานอาหารนะครับ ก็มีสารวัตรท่านก็มาด้วยนะครับ สารวัตรอำเภอเมืองเลยนะครับท่านมา ด้วยนะครับ
โอ้ย ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องขันอัศจรรย์โลกบ่เที่ยง แม่เอ๋ยมีแต่คอยมีแต่เงียง มีแต่เอียงไว้โคง คันไป นา อยู่บ่เศร้า อยู่บ่เศร้า นอ โอ้ย ละนา โอ้นอนางเอ้ยจวนย้ำแล้วเวลาใกล้สว่างใกล้กระตกปีกปั่นจวนสิแจงหุงมาสิขอลาเด้อท่านศรัทธาพวกมูนี่คณะคุณครูหรือว่าญาติพี่น้องฟังแจงกะใส่ใจหลานสิไลซาแล้วไกลไปก็เสียจากภาคถึงฝูงพี่น้องลุงป่าเจ้าย่าหลานการที่มีงานนาศรัทธาเอ้ยเว้ากันไหม โอ้ยนอมาอกใจบาดแต่สิขึ้นโคกสูงสูงลงไปโคกค่อยค่อยหัวใจข่อยแห่งละเมออุกใจเด้อแต่สิให้น้ำตาไหลเลียนเลียน หงแก้มไปเลียนเลียน เลียนมันใส่สองแจงสิแย่งนาเบิ่งผู้ใดนวลใน นอ เจ้าผู้พัวดอกไม้สิกันกองท้องหลางนางเอ้ยอย่าสิลืมวิไสลำหำคานิ่งน้ำอายใส่สิไกไปนาลาพนังนี้จากภาคก่อนเนื้อมือนเศร้ากะเว้าห้องสงคอนกะเว้าวันวันห้องเหลืองท้องเต็มไตไผสิไปฝากตานนำนองสิคองคือที่ละวัดมีตั้งแต่สิให้ควายทั้งกะมิดมีคิดไปใส่คิดพุ่นพี่บ่เห็นหน้าอ่อนจันแสงตะวันมันพ้นสุริยา เป็นมือไม่นางเอ้ยที่ละวัดสิได้ไกลจากพนางอ่อนอัว หัวใจอ่อย เมื่อยมโนความจังสีข่อยก็ยังได้เว้าเจ้าได้ว่าฟ้าเอ้ยฟ้าเจ้าห้องทรงไผได้นอสิไผน้องความทงแกงแขนสีน้อยนาย เอ้ ย น้อม มาอกใจสะนอตั้งแต่บ้านพี่นี้เหินห่างไกลพะนาง มาอกใจตั้งแต่นางไกลไส้ ไส้ไกลนางพากันคนกำ กำขันมีมาของเว้นเอ้ย แต่ศาสตร์ก่อนเว้นปีไส้ตั้งแต่โกก เว้นปีไส้ตั้งแต่กี้ จำข้างสิพากหนี คอยไม่ตีน้องสาวพะนางได้คิดที คิดฮอดลำตั้งแต่กี้ หัวใจห้อย ปวงละเมอ ดอกพนาในนวลนา ลานาในนวลนา คณะเราคิง บางเอ้ย ไม่นาเราคิงจะบางเอ้ย